แล้วก็ยังมีเป็นอย่างนี้จ้ะกระปุกใหญ่ๆนะคะเผื่อเปลี่ยนใจเพราะว่าอะไรเมื่อกี้ยังบอกไม่ทันเพราะว่าราคานี้นะคะลูกค้าจ๋า1กระปุกเหมือนซื้อ1แถม2ซื้อ1แถม2รวมกันแล้วทั้งหมด3กระปุกนี้159 บาทค่ะกระปุกเดียวกระปุกละ200 กรัมเพราะฉะนั้นลูกค้าจ๋ากระปุกนี้สมมุติว่าเขาน้ำหนักอยู่ที่159 บาทเขาจะต้องจำหน่ายในราคา1กระปุก159 บาทนี่เป็นราคาตลาดราคากลางของน้ำพริกน้ำพริกเขาจะขายกัน1กรัมต่อ1บาทนะคะอันนี้คือความเข้าใจให้คุณลูกค้าเข้าใจให้ถูกต้องนะคะแต่เราจัดราคาโปรโมทให้กับคุณลูกค้า1แถม2แบบนี้มาเนิ่นนานเพื่อให้คุณลูกค้าได้ลองกันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นให้คุณลูกค้านี้จนถึงของขวัญปีใหม่จนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะในราคาแบบนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น5กระปุก100หรือว่าจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ ซื้อ1แถม2นะคะในราคารวมแล้ว159 บาทค่ะและรับไปแบบนี้นะคะ6กระปุกในราคาอยู่ที่300 บาทเท่านั้นเองนะคะ6กระปุก300ลูกค้าได้รับกันไปแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยแล้วก็เซตนี้คือคุ้มมากๆซื้อ2แถม4ลูกค้าจ๋าจริงๆแล้วเซตนี้จะต้องอยู่เดี๋ยวนะคะ